กิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนกันบ้างค่ะคุณผู้ชมจังหวัดลำพูนได้จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยาทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยแหนตำบลป่าไผ่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์บริหารรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืนนำทุกภาคส่วนร่วมปล่อยพันธุ์ปลาจำนวนกว่า สองแสน ตัวประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลายี่สกเทศและปลานิลโดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดลำพูน
ในปีนี้หน่วยงานกรมประมงจังหวัดลำพูนร่วมกับอำเภอลี้และเทศบาลตำบลป่าไผ่นะครับได้บูรณาการจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาในอ่างเก็บน้ำห้วยแหนซึ่งเป็นแหล่งฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่เป็นพันธุ์สัตว์น้ำและยังเป็นแหล่งน้ำที่ให้ประโยชน์กับชุมชนประกอบกับแหล่งน้ำแห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนองค์กรชุมชนประมงถิ่นในนามกลุ่มผู้ดูแลสัตว์น้ำอ่างเก็บน้ำห้วยแหนกับกรมประมงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับกรมประมงก็ได้อุดหนุนเงินงบประมาณจำนวน หนึ่งแสน บาทให้กับองค์กรเพื่อบริหารจัดการแหล่งน้ำนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนด้วยนะครับ